เวลาพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเราบางครั้งเราไม่ได้ยินเลยเพราะว่าเสียงจาภายนอกมันดังกวา่าเสียงเครงนอกมันดังกว่าเสียงพระวิญญาณเราเลยไม่ได้ยินเสียงพระงสัญญานี้เป็นสัญญาฟังดีๆนะครับสัญญานี้เป็นสัญญาของท่านกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นจะมีเพียงแค่ท่านกับพระเจ้าเท่าน,นั้นที่รู้ ประเด็นคือหลายคนรอคำเผยถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผยชีวิตของท่านหรือสัญญาอะไรบางอย่างที่พระเจ้ามีไว้กับท่านกับผู้เผยเพระชนะคนนั้นเขาจะไม่สามารถรู้ชีวิตของท่านได้บางสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับท่าน มันเป็นเรื่องที่ท่านกับพระเจ้าต้องรู้กันสองคนและท่านควรที่จะต้องรู้ว่าอะไรบางคนรอคําเผยเพระวจะนะเพื่อยืนยันตอกย้ําชัดเจนว่าอ้อใช่แล้วสิ่งที่เราทําถูกต้องนะครับจนบางครั้งท่านรอคําเผยจากผู้เผยเพระวจะนะถ้าพระเจ้าจะบอกเขาแล้วเผยท่านในงานหรือว่าอะไรแบบส่วนตัวขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าคําเผยท่านยังไม่ได้มันเป็นเรื่องของท่านกับพระเจ้าที่ท่านต้องเข้าไปเฝ้าเดี่ยวหาพระองค์